สวัสดีค่ะ วันนี้ครูจอยจะมาทบทวนบทเรียนวิชาภาษาไทยของนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่ 1 นะคะ เรามาเจอกันในคลิปที่ 3 นะคะ นักเรียนเตรียมใบงานที่5เตรียมใบงานที่ 5 ขึ้นมาเลย วันนี้เราจะมาเรียนรู้เรื่องอะไรกัน เราจะมาทบทวนเรื่องอะไรกันนะคะ เรามาดูคำชี้แจงกันเลยนะคะ เรามาดูคำชี้แจงค่ะ คำชี้แจงให้นักเรียนแต่งประโยคที่มีความหมายโดยต้องใช้คำที่กำหนดให้ ในที่นี้นะคะ คุณครูกำหนดให้เลยว่านักเรียนต้องนำคำที่ครูจอยกำหนดให้2คำมาแต่งให้เป็นประโยคที่มีความหมายนะคะ ตัวอย่างแรกนะคะ ตัวอย่างแรกคุณครูกำหนดคำว่า คุณย่าทำบุญไหว้ บ่อยๆ คุณย่าทำบุญไหว้ บ่อยๆ ครูจอยก็จะแต่งประโยคออกมาว่า คุณย่าชอบทำบุญมาก คำที่ครูจอยนำมาก็คือคำว่าคุณย่า แล้วก็คำว่า ทำบุญนั่นเองนะคะแล้วทีนี้เรามาดูแบบฝึกหัดของเราบ้าง แบบฝึกหัดของเรานะคะ คุณครูก็จะกำหนดคำว่า เสมอ มวย เจ็บ สนุก เสมอ มวย เจ็บ สนุกสำคัญที่สุดเลยนะคะ นักเรียนต้องดูภาพประกอบด้วยเนาะ เวลานักเรียนแต่งประโยค นักเรียนก็จะได้แต่งประโยคออกมาให้สอดคล้องกับรูปภาพ แล้วก็ถ้าสมมติว่าคิดไม่ได้ว่า เอ๊ะ จะแต่งประโยคยังไงดี ก็ให้รูปภาพช่วยเราในการแต่งประโยคนั่นเองนะคะในที่นี้นะคะ ครูจอยแต่งประโยคยกตัวอย่างของครูจอยนะ ครูจอยแต่งประโยคออกมาว่า พ่อดูมวยเพราะเป็นกีฬาที่สนุก ครูจอยเอาคำไหนมาบ้าง ครูจอยเอาคำว่ามวย แล้วก็คำว่าสนุกมาอีกตัวอย่างหนึ่งค่ะ อีกตัวอย่างหนึ่ง เขาชกมวยเสมอกัน เขาชกมวยเสมอกัน คำที่คุณครูนำมาก็คือคำว่ามวย แล้วก็คำว่าเสมอ เสมอ เสมอก็หมายความว่า เสมอก็คือคำที่ ไม่ชนะแล้วก็ไม่แพ้ คือมันเสมอ มันเท่ากันนั่นเองนะคะเรามาดูคำต่อไปค่ะ อย่าลืมดูภาพประกอบไปด้วยนะคะคำต่อไปคือคำว่า ปล้น ตำรวจ หนี วิ่ง ปล้น ตำรวจ หนี วิ่ง ดูโบที่ครูจอยแต่งประโยคค่ะ ตำรวจวิ่งไล่จับผู้ร้าย ตำรวจวิ่งไล่จับผู้ร้าย คำที่ครูจอยนำมาก็คือคำว่า ตำรวจ แล้วก็คำว่า วิ่ง อีกหนึ่งประโยคค่ะ ตัวอย่างอีกหนึ่งประโยคนะคะ ผู้ร้ายวิ่งหนีตำรวจ ผู้ร้ายวิ่งหนีตำรวจ นักเรียนดูประโยคนี้ เอ๊ะทำไมประโยคนี้ครูจอยถึงเอามา3คำล่ะ นักเรียนถ้าสมมติว่านักเรียนสามารถ คำที่ครูจอยกำหนดให้นักเรียนสามารถเอามาแต่งให้เอา3ประโยคมาแต่งก็ได้ครูจอยไม่ว่าจะเป็น2ประโยคหรือ3ประโยคได้หมดเลยครูจอยไม่ว่านะคะ นักเรียนสามารถเอามาแต่งได้ อย่างในที่นี้นะคะครูจอยเอาคำว่าวิ่งคำว่าหนีแล้วก็คำว่าตำรวจเอามา ก็เลยคือคำว่าผู้ร้ายวิ่งหนีตำรวจนั่นเอง มาดูคำต่อไปค่ะ นักเรียนมาดูคำต่อไปนะคะคำว่าแห้งแล้ง ฝน ร้อน ทำนา นักเรียนดูดีๆนะคะ แห้งแล้ง ฝน ร้อน ทำนา นักเรียนดูคำที่ครูจอยแต่งประโยค ดูคำที่ครูจอยแต่งประโยคนะคะ อากาศร้อนเพราะฝนไม่ตก อากาศร้อนเพราะฝนไม่ตก คำที่ครูจอยนำมาก็คือคำว่าร้อน แล้วก็คำว่าฝนนั่นเอง อีกหนึ่งประโยคค่ะที่ครูจอยแต่งมาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ ชาวนาไม่ได้ทำนาเพราะฝนไม่ตก ชาวนาไม่ได้ทำนาเพราะฝนไม่ตก คำที่นำมาก็คือคำว่า ทำนา แล้วก็อีกหนึ่งคำก็คือคำว่าฝนนั่นเอง เรามาดูต่อค่ะ เรามาดูต่อนะคะสำคัญนะคะ นักเรียนอย่าลืมดูภาพประกอบไปด้วยนะ คำต่อไปคือคำว่า สลาย ชุมนุม เจ็บ สู้ สลาย ชุมนุม เจ็บ สู้ นักเรียนลองมาดูนะคะ ว่าครูจอยจะแต่งประโยคออกมายังไง ตำรวจสลายการชุมนุม ตำรวจสลายการชุมนุม ในที่นี้ครูจอยใช้คำว่าครูจอยเอาคำว่าสลาย แล้วก็คำว่าชุมนุม เข้ามาแต่งประโยคนะคะ อีกหนึ่งประโยคนะคะ ผู้คนออกไปชุมนุมจึงมีการต่อสู้กัน ผู้คนออกไปชุมนุมจึงมีการต่อสู้กัน คำนี้ที่ครูจอยนำมาก็คือคำว่าชุมนุมและคำว่าสู้นั่นเองนะคะเรามาดูคำต่อไปค่ะ คือคำว่างู ตกใจ วิ่ง เป็นลม งู ตกใจ วิ่ง เป็นลม นักเรียนมาดูค่ะว่าคุณครูจะแต่งประโยคออกมายังไง ดูกันนะคะ น้องเจองูยืนทำหน้าตกใจ น้องเจองูยืนทำหน้าตกใจ นักเรียนลองดูนะคะว่าครูจอยเอาคำว่าอะไรครูจอยเอาคำว่างู แล้วก็คำว่าตกใจมานั่นเอง ลองมาดูอีกหนึ่งประโยคค่ะที่ครูจอยเอามาเป็นตัวอย่างให้นักเรียนนะคะ เขาเจองูจนเป็นลม เขาเจองูจนเป็นลมคำที่ครูจอยนำมาก็คือคำว่า งู แล้วก็คำว่าเป็นลมนั่นเองนะคะ เอาละค่ะสำหรับวันนี้คลิปการแต่งประโยคคลิปที่ 3 นะคะครูจอยขอจบไว้เท่านี้นะคะแล้วเดี๋ยวเรามาเจอกันในคลิปที่ 4 นะคะ ว่าคลิปที่ 4ครูจอยจะพานักเรียนทำอะไรนะคะสำหรับวันนี้ก็ไปแล้วนะคะ สวัสดีค่ะ